ทักทายกล้องเลยครับคุณเสียอ้นครับผม
อะไรครับ
ลง
ทักทายโดนถ่ายรูปอยู่เนี่ย
<laughs>
แพ้เยี่ยมเลยอะ
นี่ครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับแพนางไพรกาญจนบุรีนะครับโอ้โหบรรยากาศโดยรอบนะครับเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ เดี๋ยวเย็นๆนี่เราจะมาให้อาหารปลาคาร์ฟกันนะครับ
Okay.
มาแล้วครับ แบล็คเบิร์ดครับทีมงานแบล็คเบิร์ด ครับเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับบริเวณห้องนอนนะครับ ขอเข้าห้องนอนหน่อย <laughs> นะครับบริเวณเตียงนอนนะครับนี้ แล้วก็เป็นที่นอนเสริมนะสำหรับครอบครัว นอนได้ถึง 4-5 คนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับมี สระน้ำบริเวณโอ้ตรงนี้บรรยากาศดีมากนะครับ เจ๋งเลยนะครับ เดี๋ยวเรา พาไปดูด้านนอกต่อครับ
Okay.
โอ้ยสาธุ
นี่นะครับทีมงานแบ็คเบิร์ดครับแบ็คเบิร์ด
ไหนบอกจ้างโคโยตี้มาเนี่ยฮะ
2,000 years later.
ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงกว่านะครับ
ตีสี่
นะครับตรงนี้มุม
จะ6 โมงเช้า
ชิวๆเลยนะครับ
ตอนนี้ดูฟ้าระเบิดครับ
โอ้โหกำลังสวยงามเลยครับผมตรงนี้ ดูบรรยากาศยามเย็นนะครับบริเวณนี้ แนะนำเลยครับที่นี่โอ้ทีเด็ดจริง
ได้ค่าสปอนเซอร์เปล่า
นะ เดี๋ยวผมให้ <laughs> ตรงนี้มี สระอยู่บนบกนะครับกรณีเด็ก เล่นน้ำด้านล่างไม่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นกุ้งมังกรนะครับแต่ว่ามันตัวใหญ่ ก็ตีราคาประเมินไม่ได้ สมาคมแม่บ้านนะกำลังรับประทานอาหาร
ข้าวเนี่ยไว้กิน3 วันเนี่ย
ทักทายกล้องหน่อยนะครับ แบ็คเบิร์ดนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe
สาว happy ไหมเจอแพงงี้ happy ไหม happy ไหม
happy มากครับโอ้โห ต้องมีรอบสองแน่นอน
สุดยอดเลย แพนี้แนะนำเลยครับแนะนำเลย สวยจริง
ทีเด็ดเลย
เที่ยวมาทั้งปี
อันนี้วันนี้ลุงตู่เขาไม่ได้เอาเรือลำน้ำมานะครับมาขับรถมาอย่างเดียว ตรงนี้เขามีเครื่องเสียงให้นะครับแต่ว่าเราเอามาแชร์มาด้วย
แบบชุบแป้งทอดไปเลย
ดูนะครับมีวิวตรงนี้ทักทายกล้องหน่อยจ้า น้องภูมินะครับน้องภูมิ <laughs> นี่ครับบริเวณ อีกมุมหนึ่งของแพนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแพเปียกให้นะครับ เราจะให้ชมวิวเขา โดยรอบนะสวยงามมากตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ สวยงามมากนะครับดูสิครับ เราจะให้ชมกันใกล้ๆเลยครับ โอ้โหสวยงาม เด็กก็ตื่นกันมาแต่เช้านะครับอากาศดี นี่เป็น เรือถีบนะครับและอุปกรณ์ที่มีให้มีเรือคายักมีเรือเป็ดนะครับ เป็ดเหลืองนี่ไม่เกี่ยวกับการเมือง ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เตรียมมาให้ อันนี้ก็เป็นมุมเซลฟี่สวยๆครับ นางแบบมันเป็นนางไม้นะครับอันนี้ เราได้เชิญลงมาจุดธูปลงมาแล้วก็ลงมานะครับ โอ้โหวิวนี้ แม่เหลือคำเหลือเกิน อ่ะ บอกเลยนะว่ารู้สึกไงที่นี่มั้ง ทักทายหน่อย ตอนนี้เขาไม่แต่งหน้าเขาจะไม่คุยกับใครนะเขากลัว อันนี้ อันนั้นนะครับคนชอบกางเต็นท์นะครับ มีห้องเขาก็ไปนอนนะครับเขาจะนอนเต็นท์ อันนี้เราทำเราทำอาหารเช้าเป็นเพื่อเป็ดร่อนนะตอนนี้เขาร่อนไปไหนไม่รู้ยังไม่กลับมา ร่อนไปเลย <laughs> นี่ข้าวต้มครับอันนี้เรื่องจริงอันนี้ข้าวต้มอาหารเช้า โอ้โหครอบครัวไม่ผิดหวังจริงเลย <laughs> คนทำกับข้าวเป็นง่ายไปหมด
โอ้โห ฟังจากเสียง รู้เลยว่าอร่อย
เสียงเนี่ย น้ำปลานี่เป็นน้ำปลาตาปลาหมึกนะครับก็จะโฆษณาจะเข้าก็มาเลยครับคิดเดือนละ30 บาทบอกครับโฆษณา
เข้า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 นะเข้าไหมน้ำมันพืชด้วยน้ำมันพืชก็เข้า
น้ำมันพืชโอลีนนะโอลีนครับ
เอาดิเข้าแล้วเข้า
อ้าว นะครับ ตอนนี้พระมาแล้วนะครับถึงมาแล้วนะครับ เรานิมนต์พระใส่บาตรตอนเช้าด้วยนะครับ ทั้งหมด2 รูปนะครับ
Okay.
อ้าว ลงไป มาอ้น มาใส่บาตรกันนะลูก บริเวณตรงนี้จะเป็น ที่ใส่บาตรนะครับ เราเตรียมของลงมาใส่บาตรกันด้วยนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา ติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี
ไม่ไง เปียกเลย แม่มีเสื้อตรงนี้อยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก ไปเปล่า
ไปลุยเล่นน้ำ เมื่อก่อนนี้ผมเคยไปแข่ง15ฝีพาย16ฝีดาษมา นครสวรรค์ลงชิงแชมป์นะ15ฝีพาย16ฝีดาษขอย้ำอีกครั้ง แป๊กไม่แป๊กเล่นไปก่อน อันนี้300 เมตรข้างหน้าจะเป็นแม่น้ำแยงซีเกียงนะตรงนั้นเข้าไป
อย่าไป
หนูว่าเรือจะเอียงมากกว่านะ
2,000 years later.
นี่ ขึ้นมาเหอะ อย่าพายเลย เวียนหัว
ไปตั้งนานมันอยู่ตรงนี้
หมุนอยู่อย่างเงี้ย
เอาไปไม่ไปแล้ว
แม่ลำแล้วมาแล้ว
พี่ก้านเอาเป็ดลอยลงไปไหมแล้วเราเอาหงขาวอ่ะมากระโดดอ่ะ อ้าวเป็ด ป้าถูกพี่
ปันปัน ปันปัน
ยัง
นี่ไง
อ่ะตอนนี้เราจะพยายามเข้าไป ใกล้ๆแต่เราใกล้ไม่มากนะดูสายตาเขา น่าจะห่วงพื้นที่นะครับ เรา
ถ่ายเลยให้มันตรงๆหน่อยหนูจะตรงก็
กลัวมันสิ เดี๋ยวเราอยู่ห่างๆเขาดีกว่า นะ ให้ชมบรรยากาศนะครับมันก็ เรื่องฟุกนะครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นมาจะเจอหรือเปล่าแต่เราเจอกันเราก็เลยจะเข้ามาถ่ายให้ว่า ควายป่าในตำนานนะเห็นเขาพูดคุยกันว่า มันมีอยู่ที่นี่ นะ อันนี้ เจอกับตาตัวเองแล้ว มันสวยงามนะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้หรือว่ามันเป็น
โคตรดิโคตรโคตร
อะไรธรรมชาตินะแล้วก็ เจอโดยบังเอิญ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ตัว ทั้งตัวเล็ก
18 เหรอ
ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่18ตัวนะ
นับตรงนี้ยัง มีข้างบนอีกนะ
นับหมดแล้ว18ตัว
สักพักอยู่ในน้ำอีก20ตัว
ถ้าลงมาก็ตัวใครตัวมันก่อนนะ
<laughs>
เราไม่ได้มาทำร้ายดูดิจ้องน่ากลัวเลยเนี่ย
ถือว่ากล้องจะแพงก็เถอะทิ้งก่อนละ
อันนี้ไปก่อนดีกว่าครับรู้สึกว่า เอา
มันเริ่มจะมาแล้ว
เริ่มไม่น่าไว้ใจแล้ว เราไปก่อน
มันเริ่มมองแล้ว มัน
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะครับทริปนี้เป็นทริปที่ ดีที่สุดสำหรับปีนี้ ครับบรรยากาศ เดินทางกลับนะครับ
พี่แล้วพี่เอามือเข้ามาเนี่ย
อ้าวทักทายกล้องเลยเร็วเด็กๆเร็วเร็วจะจบคลิปแล้ว อ้าว พูดหน่อยเด้ โอเค เห็นว่า <laughs> เราขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับแล้วมาติดตามกันนะครับว่าเราจะพาไปที่ไหนต่อ ยังไงต่อนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ